โอ้ตรงนี้มีน้ำหยดด้วยนะครับข้างในนี้มืดมากนะครับ โอ้นี่นะครับเป็นภาษายาวีนะครับเขียนว่า อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ วิวเชิงเขาหน้าถ้ำนะครับยะลานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ถ้ำเสือนังวานะครับเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะคนเยอะมากนะครับเป็นสถานสถานที่เที่ยวที่คนเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ผมก็มานะครับผมผมจะพาไปดูข้างในนะครับ บรรยากาศในถ้ำนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้เมื่อก่อนเนี่ยคนแบบเยอะมากนะครับเต็มเลยนะครับ มีแบบคนแม่ค้าขายของมีอะไร รถไฟที่พาเด็กขึ้นไปนะครับมีแบบของเล่นอะไรนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ อ่าดังแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ผมมายาลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ นี่ในถ้ำ เดี๋ยวไปดูถ้ำนะครับโอ้ นี่เออฝั่งนั้นมันย้อนแสงมาฝั่งนี้ เออ นี่นะครับ สถานที่สวยสวยมากนะครับ แต่เสียดายนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีคนแล้วนะครับ อืม เมื่อก่อนจะมีแบบ มีมีเขาเรียกอะไร เรือนั่นพายนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ
พี่เล่นได้พี่เล่น
อืม
พี่เล่นได้พี่
โอ้
พี่เล่นได้พี่
นี่นะครับ ถ้ำปะถ้ำเสือนังวานะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย
มีแฟน
อืม
อายาวตัดสองนาที
<laughs> โอ้ตรงนี้มีน้ำหยดด้วยนะครับ
รังเอาเปล่า
นี่เดี๋ยวมาเห็นทางนั้นต้องมาทางนี้นี่นะครับ
แล้วมาเก็บ
มีน้ำหยดเออโอ้ เห็นไหมเห็นไหมนับป่ะหรอ เออนั่นนี่ด้านหลังปลาฟิไอดูปลาซ่อ นี่นะครับมีน้ำหยด
แบบนี้มา
เออ ฮะ ดูข้างใน นี่ครับ ข้างในนู้นมันมืดนะครับ
แบบนี้ทำตัว
มืดนะ โอ้นี่มีรูด้วย
ผี
มือ
พญานาค
แต่กี่ตัวไปอดตัวแต่กี่ตัว
พญานาคนี่
เออครับ โอ้แต่ข้างในนี่มืดนะครับเดี๋ยวถอดแว่นมาเห็นเออ นี่นะครับ ข้างในนี่มืดมากนะครับ โอ้แต่มันไปไปได้ไกลเองนะผมไม่กล้าเข้าไปละไม่มีเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ก็ กล้ากล้าเข้าเข้ามาแค่นี้นะครับไกลกว่านี้ไม่กล้าเข้าไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมที่นู่นอีกนะครับแต่แถวนี้แหละไปฝั่งนู้นนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ทุกคนเห็นเห็นอะไรด้านหลังผมไหมครับนะครับ นั่นนั่น นี่นี่เห็นไหมครับ
ไม่เห็น
เป็นภาษา ภาษายาวีด้วยเอ๊ะยาวีกับรูมี่ไหมเนี่ยยาวีนะครับเป็นภาษายาวีนะครับเขียนว่า กูโวฮาริเมานะครับเดี๋ยวซูมไปใกล้ๆเออเออ นี่นะฮะเออนั่นนั่นอ่านออกไหมครับ เขียนว่ากูโวฮาริเมาฮะ นี่ เออเห็นไหมครับ ก็นี่เป็นจุดที่สองของผมมานะครับด้านหลังผมจะเป็นวัดนะครับรู้สึกว่าจะเป็นวัดเชิงเขานะครับดูไปดูแต่ไม่ค่อยเห็นนะครับด้านหลังผมนี่เป็นสุดจะมีกำแพงเป็นวัดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นถ้ำนะครับเนี่ย นี่ด้านด้านหลังผมนี่นะครับอ่าเป็นถ้ำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่แบบเหมือนพา เข้าไปชมข้างในนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับมีอ่าชาวบ้านมาคันรถหนึ่งคันรถนะครับมาถ่ายรูปนะครับ แอนแอนนี่นะครับด้านหลังผมนะครับ ถึงแล้ววิวเชิงเขาครับย่าอืม ตะกี้ครับแต่ไม่ต้องไม่ อย่าเล่นพี่เรนะเดี๋ยวตกในน้ำนะไม่มีใครช่วยนะนี่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้ไม่มีคนนะครับเมื่อก่อนนี่คนแบบเยอะมากนะครับมี คนขายของมีของเล่นอะไรสารพัดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคนเลยนะครับผมมาเนี่ยอยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงแล้วมีแค่คัน รถคันเดียวนะครับที่มานะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันแบบระยะเวลาแค่ไม่ไม่กี่ปีนะครับ จะเงียบขนาดนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย